สวัสดีครับพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาครับ ฤดูทำนาได้หวนกลับมาอีกแล้วครับพี่น้องถึงงามอีกแล้ว วนมาอีกปีหนึ่งแล้วบ่าวหนองบัวกลับบ้านมาได้เฮ็ดนาปีที่สองแล้วครับ ปีนี้ หลังจากมาจากอิสราเอลแล้วพี่น้องอันนี้เฮ็ดนาปีที่สองแล้วครับพี่น้อง ฮอดยามอีกแล้วครับแต่ว่า แห้งครับพี่น้อง ช่วงบ้านอยากช่วงบ้านดำนี่ น้ำละเต็มท่งเต็มท่าครับพี่น้องฟ้ายามสีดำ น้ำเบิด แห้งพอลอ <laughs> ครับ ให้ซักไทยไว้เรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้มาลกก้าครับถอนก้าเพื่อสิปักดำครับแบบ ฟังนี่ครับของป้านี่ เป็นดำเรียบร้อยแล้วครับนี่ ดำแล้ว หน้าของ แม่ป่าของพ่อลุงครับ ฝั่งของบ่าวหนองบัวนี่ยังบ่ทันดำครับ นี่ขั้นแดนครับ ขั้นแดน ตรงที่ผมย่างนี่คือขั้นแดน ฝั่งนี้เป็นหน้าผม หน้าพญศักดิ์ ฝั่งนี้เป็นหน้าแม่ป่าหน้าพ่อลุงครับของเพิ่นดำแล้ว ส่วนหลายพี่น้อง สี่หาครอบครัวอยู่นี่ก็ยังเฮ็ดหน้าดำกันอยู่ครับของหน้าฝั่งนั้นก็หน้าดำเหมือนกัน สิมีของพ่อลุงเนี่ยที่เฮ็ดหน้าพาย เขาพายที่เลื่อยเลื่อยหน้าผมไปอีกหน่อยหนึง ติดกัน เป็นเขาพายครับ หน้าดำแบบสมัยเก่าพี่น้องได้สูบน้ำดำครับมื้อนี้มาถอนกล้าบัดนี้ครับ ตะกร้าก็ได้ครับ มาเด้อผู้ใดสิมาลกกามาปวดเอวนำกันครับพี่น้อง ถอนกล้าซอยนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ให้ซักสูบน้ำบาดาลครับ สูบน้ำดำ โอ้ยเพิ่นสิใส่ข้าวเจ้าบ่ครับงานนี่ ปีที่แล้วใส่ข้าวเจ้าเด้อครับนี่ ปีนี้ก็น่าสิใส่ข้าวเจ้าคือกันครับกำลังสูบน้ำใส่อยู่ ครับ สูบน้ำบาดาลดำหน้าครับ ช่วงก้อนหน้านี้ละตัวน้ำ เต็มท่งเต็มท่า พอย่ามสีดำก็ได้สูบคือเก่าครับพี่น้องเปลืองน้ำมูกน้ำมันคือเก่าน้ำมันยังแพงอยู่ สูบน้ำบาดาลครับ น้ำบาดาล โอ้น้องหวกก่อนนี่ก็ออกครับตัวนี้พี่น้องอ้ามาลายแผ่นน้องใหม่ ครับ พูดอ่ะสองน้อครับ น้องใหม่ก็มีเออ กอหวกครับไม่ได้มาเบิ่งเทียก่อนนี่ออกโอ้จนยาวแล้วก็มี เฮ้ยครับยาวแล้ว ออกหลายนอตัวนี้ โอ้ นอหวกลอยออก หลายนอครับ นี่ครับสุดหน้าผมอยู่ตรงนี้แหละครับ ตรงที่ผมยืนนี่คือสุดหน้าครับ เฮ็ดหน้าลงไปนี่ก็ถึงนี่ก็เป็นป้าอ้อย ส่วนหลายเพิ่นสิเฮ็ดอ้อยครับเฮ็ดหน้าบ่หลายครับเฮ็ดพอได้กิน เขามันถือกพี่น้องเขาถือก
อยู่กล้องได้จ่ออะไร
มันตลกง่ายก็ปีกาย
กล้าเขาเจ้าไม่ค่อยลงยากหรอก สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอยู่งานหน้า ลกกาพี่น้องลกกาดำหน้า นี่ซักมาสูบน้ำดำหน้า วันแรก ของการลกกา
กล้าข้าวเจ้าสิครับมื้อนี้
ลกกาเขาเจ้า ลกง่ายอยู่ดอกกาเขาเจ้าไม่ค่อยลงยากดอก
ปวดบ่
บ่ปวดพอดีเดี๋ยว
ขาดบ่โอ้ลกง่ายตัวนี้
ลกง่ายอยู่แต่ขาดแน่มันอ่อน มันอ่อนปุ๋ยมันมันอ่อนนั่นที่กิ่งการก็ได้เดือนแล้วล่ะ ใส่ปุ๋ยมันก็เลยอ่อน
ปีนี้ปีนี้บ่ปนกันอีกตัวปีนี้
บ่ผลดอกที่ผลผลมามา <laughs> ผลบ่
โอ้โหอีโจกครับอีโจก โอ้โห
บ่ยามเจียวบ่ตกเด้พี่น้องฝน
เป็นตะปวดแอวแต่คุณยาย
ตัวเดียวอยู่แล้วมัน
สันหลังผมยังยาวอยู่
เตี้ยคนสูงๆมาลกกาต่ำๆ
สันหลังแห้งยาวอยู่สิบ่ปวดแอวปานหยังติ ยุกยาเตรียมไว้ให้ไปนี่
คน คนเอวยาว <laughs> คนเอวยาวมาลกกาเหียนๆบัดนี้ ซ้ำนี่เหรอพอดีดำงามๆ
กล้าข้าวเจ้าครับ
เจ้า
นี่ครับเริ่มเริ่มสิหาเบิ่งยากแล้วครับผู้ลางคนเพิ่นก็ เริ่มเซาเฮ็ดแล้วครับหน้าดำ
นี่หน้าไผ่ก็อยู่ใกล้ตัวไทยเพิ่นเบิ่งนั่น
หน้าผาอยู่ข้างกันนี่ครับ หน้าพ่อลุงบ้าน อีสานแถวบ้านผมเอิ้นผายเขาผายครับ
มันสบายไว้แล้ว
อันนี้สิได้ความสบายครับบ่ต้องมาถอนกล้าบ่ต้องมาปักดำ ง่ายครับสำบาย
หลกแล้วก็เอาตอกมามัด
โอ้
เอามีดมาตัดแล้วก็ยัดลงตม
โห เพลงเก่าแต่ปีกาย <laughs>
เอามันก็ ลองเลยแต่ย่ำดำหน้าเนาะ
ปีกายก็ร้องเพลงนี้แหละจำได้อยู่
<laughs> มันก็ลองเลยแต่ย่ำดำหน้าเนาะ ถ้ามื้อสิไปร้องจังไดก็ร้องใส่บรรยากาศของมันตัว
อ๋อ โอเค
ท้องไร่ท้องนา เครื่องเสียงสูบน้ำรถสูบน้ำพญาศักดิ์พี่น้อง
กว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดครับพี่น้องลำบากอยู่เด้พี่น้อง
เขาจักให้ถือปานหยัง
อืมขนาดยังถูกอยู่ราคาก็ได้
เดี๋ยวนี้แตะมื่นละร้อยก็สิบ่ถึงแล้ว
ก็เห็นเพิ่นประกาศใน Facebook คือว่าข้าวสารสิขึ้นราคาอีกสามสิบบาท
บัดเขา
ต่อกระสอบ
บัดเขาเปลือกคือบ่ขึ้น ประกาศที่มันบ่
อืม
เขาเปลือกขึ้นน้ำมือลงแท้ แต่ว่าก็เบิ่งเบิ่งไปจนเที่ยมันขึ้นก้อนนี่
ก็มีแต่นายทุนละ
แล้วขึ้นคักมันแม่นปุ๋ยบ่เนี่ย เอ้ยคันบ่ใส่ก็บ่งาม บ่แม่นขึ้นเท่าเครื่อง ขึ้นเป็นสองเท่า เหนียว
พญศักดิ์กำลังเตรียมงานนาครับมันสิได้ดำนาติครับช่วงแลง ลกกาพ่อกะทิมันได้ดำนาแล้วครับเบิ่งช่วง แดดกำลังมาครับพี่น้อง ฮ้อน ภาคบ่ายมาดำนาครับพี่น้องบัดนี้ ดำนาพี่น้อง ภาคบ่าย ปวดเอวครับขนาดพี่น้อง ลกกาเมื่อเช้านี่ เจ็บเอว นี่พี่น้องคนส่งคลิปมาให้ดำหน้าเพิ่นเอาท่อพี่ท่อ พี วี ซี ไหมครับเสียบ เจี๊ยบเสียบเจี๊ยบบ่ต้องก้มเลย ดีแท้ แต่ว่าปวดเอวดีขนาด ฟ้าแหลมาทางหลังครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิตกบ่ตกครับ พู้น ลมวือวือ ฝนใหญ่สิมารึใดบุครับ ไม่ซักก็สูบน้ำดำนาคือเก่าครับ บรรยากาศช่วงแลงครับ เจ็บแอวพี่น้อง ซากมาเฮ็ดเวียกก้ม ลมเย็นดีอยู่ครับ พอเฮ็ดเวียกอยู่ แต่ว่าหั้นเจ็บแอว ใกล้สิพอเข้าบ้าน ฝนก็มาแล้วครับ
ว่าแล้วก็คือมาแล้ว มีตกบ่ตก ได้ปวดแอว ปวดเอวดิพี่น้องเอ้ย
ปวดอยู่บ่ ปวดแอวอยู่ติ
ปวดเอว เอวยาวๆ
ดำมาโดนแต่โดนแต่น้อยเท่าใหญ่ปวดอยู่ติเดี๋ยวนี้
ปวดก็ดำบ่ไหวจักเทื่อ ดำมาแต่น้อยโทนี่ก็ได้ส่ำนี้ล่ะ ผู้อื่นเพิ่นดำ ท้องเพิ่นจับจับคราวเดียว
คลิปนี้บ่าวหนองบัวสิลาไปส่ำนี้แหละครับพี่น้อง กับบรรยากาศดำไร่ดำนาครับ สายลม ทั้งเสียงลมเด้อพี่น้อง ฟ้าครึมครึมฟ้าร้องครับ
บรรยากาศกันฝน
สิลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้อง ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตก เย็นดี สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ดำนาซอยกันนะพี่น้องเอ้ย
ประเดี๋ยว
บรรยากาศสิครึมๆฝนบ่ตกก็ดีจังนึง มันบ่อั่นร้อน แต่ว่าคันฝนตกก็เฮ็ดเวียกบ่ได้ เลยมันก็ดีกว่าแดดอยู่แล้วล่ะครึม แดดจั่งซี้มันเป็นตาอยู่